สวัสดีครับฮาร์ดบัสนะครับผมกำลังศึกษาอยู่ที่คณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับผมการอยู่กับแรงกดดันครับเราได้เรียนรู้วิธีการรับมือกับแรงกดดันในสถานการณ์ต่างๆ ได้แบบดีมากขึ้นเยอะมากเลยครับฮาร์ดเปลี่ยนจากแรงกดดันเป็นแรงผลักดันหรือว่าการเปลี่ยนทัศนคติให้อยู่ร่วมกับมันได้มากขึ้นเนี่ยมันทำให้ฮาร์ดรู้สึกว่าฮาร์ดอยู่กับมันแล้วก็ทำงานกับมันได้ดีขึ้นครับในของการเป็นนิสิตแล้วกันนะครับก็คือการเรียนก็คือฮาร์ดตั้งใจว่าฮาร์ดจะเรียนให้จบ <laughs> ก็คือใน part ของการเป็นศิลปินฮาร์ดก็ไปให้ได้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับแล้วก็เต็มที่กับมันมากๆ อยากเป็นศิลปินที่เป็นแบบอย่างให้แบบทุกๆคนได้ไม่ว่าจะด้านอะไรก็ตามด้านการเรียนด้านการเป็นศิลปิน หรือว่าแบบด้านการใช้ชีวิตทัศนคติต่างๆครับผมการการเป็นศิลปินกลุ่มแน่นอนว่ามันเพราะมันมีหลายคนใช่ไหมครับรู้สึกว่าการทำงานเป็นทีมแล้วก็ความสามัคคีในในกลุ่มของเราเองเนี่ยสำคัญมาก เพราะว่าในในแต่ละ part ของการทำงานมันก็จะต้องมีมีแบบมีคนนำมีคนตาม แล้วก็มีทั้งการออกความคิดเห็นการฟังคนอื่น หรือว่าแบบการที่จะสามารถมาเป็นผู้นำได้อะไรเงี้ยมันมันต้องมีหลาย ๆ อย่างรวมกันถึงจะสามารถแบบการทำงานเป็นทีมถึงจะออกมาดีได้ ถ้าว่าสำคัญมากเลยคือแบบมันหาแรงบันดาลใจในการจะทำสิ่งสิ่งนั้นก่อนครับ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเรามีแรงบันดาลใจหรือเรามีเป้าหมาย หรือว่าแบบสิ่งที่เราต้องการชัดเจนเนี่ยเราจะทำทุกวิถีทางหาทุกวิถีทางที่ทำให้มันออกมาได้ดีออกมาได้เป็นแบบอย่างที่เราต้องการครับแล้วก็รู้สึกว่าเราต้องมีเรื่องของพวกวินัยแล้วก็ความรับผิดชอบด้วยครับ ถ้าเราตั้งใจหรือว่ามีเป้าหมายว่าเราอยากเป็นศิลปินอยากทำงานในวงการอะไรอย่างนี้ก็ลุยเลยครับลองดูไม่ว่าจะเป็นโอกาสเล็กๆน้อยๆหรือว่าจะมีโอกาสอะไรเข้ามาก็ลองทำมันก่อนครับก็ถ้าเกิดมันดีหรือไม่ดียังไงก็อย่างน้อยเราก็ได้ลองอย่างน้อยเราก็ได้รู้ว่าสิ่งที่เราทำมันดีหรือไม่ดี ก็ลองไปก่อนเลยครับสู้ๆใครที่สนใจการเรียนรู้หรือการพัฒนาตัวเองนะครับผมสามารถติดตามเพจ ซี ยู วี พี Project ได้นะครับ
สวัสดีครับขุนพลปองพลนะครับ ตอนนี้ศึกษาอยู่คณะนิเทศศาสตร์ครับ ภาคสื่อสารการแสดงครับ เดิมทีผมเป็นคนที่ไม่เคยร้องหรือเต้นมาก่อน มีหลายทักษะที่ต้องเรียนรู้เพิ่มมากครับ แบบการสื่อสาร การร้องการเต้นอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเหมือน skill ที่ตัวเองก็ไม่ได้แบบลองทำมาก่อนใช่ไหมครับ พอพอได้เข้ามาก็ต้องฝึกฝนแบบฝึกฝนหนักมาก แล้วก็ต้องเรียนรู้ไปกับมันให้เวลากับมันเยอะมากๆครับ ช่วงที่ยากลำบากคือช่วงที่เริ่มต้น เราเริ่มมาจากศูนย์เผลอๆแบบติดลบด้วยซ้ำอะไรอย่างนี้ ก็เลยเหมือนต้องให้เวลากับมันเยอะหน่อย แล้วก็ค่อยๆไปกับมันค่อยๆ เหมือนผิด แล้วก็ดูว่าเราผิดเพราะอะไร แล้วก็ค่อยๆ อยู่กับมันนานๆ แล้วก็ให้เวลากับมัน แล้วก็พยายามเรียนรู้ว่าสิ่งที่เราผิดไปมันมันมันสามารถเอาไปต่อยอดอะไรได้ หรือเราควรพัฒนาอะไรเพิ่มครับ อยากทำมากๆเลยตอนนี้คือการที่พาวงผมเนี่ยแบบดังไปเรื่อยๆ มีชื่อเสียงไปเรื่อยๆ แล้วก็เป็นที่รู้จักอยากผลิตผลงานที่ไม่ใช่แค่ตอบโจทย์แค่คนบางกลุ่มผมอยากให้แบบว่าผลงานผมครับสามารถแบบตีแผ่ไปในวงที่กว้างขึ้น แล้วก็คนฟังแบบไม่ใช่ไม่ใช่แค่คนกลุ่มเดิมๆด้วยครับผมอยากจะไปให้ได้ไกลมากที่สุดครับผมรู้สึกว่านิเทศสิ่งที่มันมหัศจรรย์มากๆคือการที่เราได้เจอผู้คนหลากหลายแล้วเราต้องแบบ adapt ตัวเข้าไปทำความรู้จักเขาทำความเข้าใจว่าเฮ้ยคนกลุ่มนี้เขาเป็นอย่างนี้คนกลุ่มนี้เขาเป็นอย่างนี้เหมือนกันครับการการอยู่ในวงการหรือการที่เราใช้ชีวิตในวงการก็คล้ายๆกันเพราะว่าคนหลายๆกลุ่มก็ไม่ได้ไม่ได้มีความคิดคล้ายๆกันหรือไม่ได้มีแนวทางคล้ายๆกันเราเลยต้องแบบค่อยๆ adapt ไปเรื่อยๆอยากลองทำอะไรก็ลองเลยครับเลือกในสิ่งที่ตัวเองชอบแล้วคิดว่ามันทำออกมาได้ก็ลองทำดูก่อนอย่ากลัวที่จะลองทำครับ แชร์ความรู้แชร์แรงบันดาลใจแบ่งปันโอกาสดีๆให้เพื่อนของคุณได้เรียนรู้ไปด้วยกันครับ